โลกในปี 1979 ปลายทศวรรษแห่งเดตอง หรือยุคแห่งการผ่อนคลายความตึงเครียด ระหว่างสหรัฐและโซเวียตกำลังจะสิ้นสุดลง ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ และผู้นำโซเวียต เลโอนิด เบรชเนฟ เพิ่งจะลงนามในสนธิสัญญาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ หรือ SALT II แต่ลึกลงไปความไม่ไว้วางใจยังคงคุกรุ่น โซเวียตกำลังติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลาง SS-20 ที่เล็งเป้ามายังยุโรปตะวันตก และในอีกไม่กี่เดือนต่อมากองทัพโซเวียตก็จะบุกอัฟกานิสถาน จุดชนวนสงครามเย็นให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แต่ในเงามืดของสงครามยังมีอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ดำเนินหน้าไปอย่างเงียบเชียบ และเมื่อมันหลุดรอดออกจากห้องทดลอง และกลายเป็นหายนะที่รัฐบาลโซเวียตพยายามทุกวิถีทางที่จะลบมันให้หายไปจากประวัติศาสตร์ ย้อนอดีต มองอนาคต สำรวจปัจจุบัน ผ่านเรื่องราวน่าทึ่งจากทั่วโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ ในวันนี้ Quickly Curious จะพาคุณเดินทางไปยังเมืองที่ชื่อว่า Sverdlovsk เพื่อเป็นพยานในโศกนาฏกรรม และการต่อสู้เพื่อทวงคืนความจริงที่ยาวนานกว่า1ทศวรรษ เมือง Sverdlovsk หากคุณมองจากเครื่องบิน มันคือเมืองอุตสาหกรรมขนาดมหึมา ที่แผ่ขยายไปสุดลูกหูลูกตา ปล่องควันจำนวนนับไม่ถ้วนพ่นควันสีดำขึ้นสู่ท้องฟ้าจนขมุกขมัว ที่นี่คือกระดูกสันหลังของสหภาพโซเวียต โรงงานในเมืองนี้ผลิตทุกอย่าง ตั้งแต่ตู้เย็นไปจนถึงรถถัง T-72 และขีปนาวุธข้ามทวีป การได้เป็นพลเมืองของ Sverdlovsk คือความภาคภูมิใจ คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง คุณอาจจะมีงานที่มั่นคง มีบ้านพักจากรัฐ แต่คุณก็อยู่ในเมืองปิด ที่คนนอกห้ามเข้า คนในห้ามออก ชีวิตส่วนตัวของคุณถูกจับตามอง เพื่อนบ้านอาจเป็นสายลับของ KGB คำพูดทุกคำต้องผ่านการไตร่ตรอง ความเงียบและความนิ่งเฉย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และในเมืองที่เต็มไปด้วยความลับนี้ ก็มีความลับที่ดำมืดที่สุดซ่อนอยู่ ทางตอนเหนือของเมืองมีกลุ่มอาคารที่ล้อมรอบด้วยรั้วหนามสูง และมีการป้องกันแน่นหนา คนทั่วไปรู้แค่ว่ามันคือศูนย์วิจัยทางทหาร แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใน คือคอมพาว 19 โรงงานอาวุธชีวภาพที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์โซเวียตกำลังเพาะพันธุ์ความสูญสิ้น ในรูปแบบของผงละเอียด เชื้อแอนเทร็กซ์ที่ถูกดัดแปลงให้ทนทาน และอันตรายยิ่งกว่าในธรรมชาติหลายเท่า บ่ายวันศุกร์ที่ 30 มีนา ปี 1979 ในห้องปลอดเชื้อที่คอมพาว 19 ช่างเทคนิคคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าแผ่นกรองอากาศของระบบอบแห้งเชื้อแอนเทร็กซ์เกิดการอุดตัน เขาจึงถอดมันออกมาเพื่อทำความสะอาด แต่ก่อนที่จะเลิกงาน เขาลืมที่จะบันทึกการซ่อมบำรุงนั้นลงในสมุดบันทึก เป็นความผิดพลาดเล็กๆ เป็นความเหนื่อยล้า และเป็นความหลงลืมที่เกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคน แต่ในสถานที่แห่งนี้ ความผิดพลาดแค่เพียงเล็กน้อย มีราคาที่ต้องจ่ายสูงลิบลิ่วด้วยชีวิตและความขมขื่น เมื่อหัวหน้ากะบ่ายเข้ามาทำงาน เขาไม่เห็นข้อความเตือนใดๆในสมุดบันทึก จึงสั่งให้เดินเครื่องจักรตามปกติ และเมื่อระบบถูกเปิดขึ้น นั่นคือสวิตช์จุดเริ่มต้นของหายนะ เป็นเวลาหลายชั่วโมง ตลอดคืนวันศุกร์จนถึงบ่ายวันเสาร์ ผงสปอร์แอนเทร็กซ์ที่ละเอียดราวกับแป้ง ได้ถูกพ่นออกจากปล่องระบายอากาศอย่างเงียบเชียบ กลุ่มหมอกแห่งความสูญเสียที่ไร้สี ไร้กลิ่น ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และถูกกระแสลมที่พัดผ่ามาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พัดพาไปสู่ใจกลางเมือง 2 วันต่อมาความผิดปกติแรกก็ปรากฏขึ้น โรงพยาบาลหมายเลข 40 เริ่มรับผู้ป่วยที่มีอาการแปลกๆ เริ่มต้นอาการเหมือนไข้หวัด แต่ภายใน 1 วันไข้จะพุ่งสูง ผู้ป่วยจะเริ่มไออย่างรุนแรง ไอจนเป็นเลือด และหายใจไม่ออกราวกับกำลังจมน้ำ ผิวหนังของพวกเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ และเสียชีวิตในเวลาไม่เกิน 3 วัน ข่าวการระบาดที่ไม่สามารถควบคุมได้ เดินทางไปถึงมอสโกรวดเร็วยิ่งกว่าเชื้อโรคสำหรับผู้นำในสภาโปลิตบูโร นี่ไม่ใช่แค่วิกฤตทางสาธารณสุข แต่มันคือหายนะทางการเมือง การยอมรับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นในโรงงานอาวุธชีวภาพ คือการยอมรับว่าสหภาพโซเวียตกำลังละเมิดสนธิสัญญาอาวุธชีวภาพในปี 1972 ที่ตัวเองเป็นหัวหอกในการผลักดัน มันคือการเสียหน้าอย่างรุนแรงบนเวทีโลก และสำหรับระบอบที่ไม่เคยยอมรับความผิดพลาด ทางเลือกจึงมีเพียงทางเดียว นั่นคือ ปกปิด รถยนต์วอลกาสีดำสนิทของ KGB แล่นไปจอดเรียงรายอยู่หน้าโรงพยาบาล ชายในชุดสูทสีเข้มเดินเข้าไป ไม่ใช่เพื่อปลอบขวัญ แต่เพื่อข่มขู่ พวกเขาสั่งให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาล รวบรวมประวัติการรักษา และรายงานการชันสูตรทั้งหมด เอกสารเหล่านั้นถูกนำไปเผาทิ้งทันที แพทย์ทุกคนถูกเรียกเข้าห้องประชุม และถูกบังคับให้ลงนามในเอกสารสัญญา ว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องที่เกิดขึ้น หากมีใครแพร่งพรายเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่คุณที่จะเดือดร้อน แต่รวมถึงครอบครัวของคุณด้วย นี่คือคำขู่ที่พวกเขาได้รับ จากนั้นเครื่องจักรโฆษณาชวนเชื่อของรัฐก็เริ่มทำงาน หนังสือพิมพ์ Ural Worker ตีพิมพ์บทความบนหน้าหนึ่ง ประกาศว่าการระบาดเกิดจากการจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ปนเปื้อนเชื้อแอนแทรกซ์อย่างผิดกฎหมาย พวกเขาสร้างเรื่องราวว่ามีชาวบ้านลักลอบนำวัวที่ป่วยเข้ามาขายในตลาดมืด มันเป็นคำโกหกที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เพราะมันโทษประชาชนด้วยกันเอง และเบี่ยงเบนความสนใจจากโรงงานของรัฐ ในขณะเดียวกัน ปฏิบัติการล้างเมืองก็ดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ ในตอนกลางคืน ชาวเมืองที่มองออกมาจากหน้าต่าง เห็นเพียงกลุ่มคนในชุดป้องกันสารเคมีสีขาวทำงานกันภายใต้แสงไฟสลัว มันเป็นภาพที่หลอกหลอน แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกไป เพราะการตั้งคำถามในจักรวรรดิแห่งนี้ คือการท้าทายอำนาจรัฐ เป็นเวลาหลายปี ชาวเมือง Sverdlovsk ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความจริงสองชุด ความจริงที่พวกเขาเห็นกับตา คือเพื่อนบ้านที่แข็งแรงดี กลับล้มป่วย และเสียชีวิตด้วยอาการทางปอด และความจริงที่รัฐบอก คือพวกเขาเสียชีวิตเพราะกินเนื้อไม่ดี พวกเขารู้ความจริง แต่ต้องแสร้งทำเป็นว่าเชื่อคำโกหก ความหวาดระแวงแทรกซึมไปในทุกอณูของชีวิต และความเงียบก็กลายเป็นโรคระบาดอีกชนิดหนึ่งที่เกาะกินเมืองไปทั้งเมือง เวลาผ่านไปโลกในทศวรรษปี 1980 เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้นำโซเวียตคนใหม่ มิฮาอิล กอร์บาซอฟ ได้นำนโยบายกลาสนอสและเปเรสทรอยกามาใช้กำแพงแห่งความเงียบที่เคยหนาทึบเริ่มมีรอยร้าว นักข่าวที่กล้าหาญเริ่มขุดคุ้ยเรื่องราวที่เคยเป็นข้อห้าม รวมถึงโศกนาฏกรรมที่เชอร์โนบิลในปี 1986 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการปกปิด และแล้วกำแพงเบอร์ลินก็พังทลายลงในปี 1989 ตามมาด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 จักรวรรดิที่ดูเหมือนจะคงอยู่ตลอดไป ก็ได้กลายเป็นเพียงอดีตในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลและเสรีภาพที่เพิ่งเบ่งบานนี้เอง บอริส เยลซิน ชายที่เคยเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ใน Sverdlovsk ช่วงที่เกิดเหตุ และตอนนี้ได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหพันธรัฐรัสเซีย ก็ได้ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับอดีต ในปี 1992 เขาให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์คอมโซมอสกายาพราดาและยอมรับอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก เขากล่าวว่า
เมื่อผมขึ้นเป็นประธานาธิบดี ผมขอให้ผู้เชี่ยวชาญของเราตรวจสอบอีกครั้ง และพวกเขาก็สรุปว่าสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการรั่วไหลของเชื้อจากศูนย์วิจัยทางทหารของเรา ผมเชื่อว่าเราต้องบอกความจริงกับประชาชนและกับโลก
คำสารภาพของเยลซินไม่ใช่แค่การแสดงความรับผิดชอบ แต่มันยังเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ชาญฉลาด เพื่อประณามระบอบโซเวียตเก่า และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับรัสเซีย แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด มันได้เปิดประตูบานที่เคยปิดตายมานาน และเชิญชวนให้ดรแมทธิวเมเซลสัน นักชีววิทยา ผู้ไม่เคยยอมแพ้จากฮาร์วาร์ดและทีมงานของเขาเดินหน้าเข้าไปเพื่อเริ่มต้นภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์เดินทางไปตามอพาร์ตเมนต์เก่าๆ นั่งลงในห้องครัวเล็กๆ จิบชาไปพร้อมกับฟังเรื่องราวจากผู้รอดชีวิต และครอบครัวของเหยื่อ พวกเขาได้พบกับความโศกเศร้า และความโกรธแค้น และความไม่ไว้วางใจ แต่ด้วยความอดทนและความจริงใจ พวกเขาก็ค่อยๆ ได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราคนหนึ่งร้องไห้ขณะเล่าว่า
ในที่สุด ในที่สุดก็มีคนฟังเรื่องราวของเราสักที
ข้อมูลทุกชิ้นถูกบันทึกอย่างละเอียด ชื่อ อายุ ที่อยู่ ที่ทำงาน วันที่เริ่มป่วย วันที่เสียชีวิต ข้อมูลสภาพอากาศจากสถานีตรวจวัดหลายแห่งถูกนำมารวบรวม รวมถึงรายงานการเสียชีวิตของปศุสัตว์ถูกขุดคุ้ยขึ้นมา และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง ในห้องทำงานชั่วคราว บนโต๊ะขนาดใหญ่ แผนที่เมืองถูกกางออก ดรแมนเซลสัน และทีมงานของเขาเริ่มนำหมุดสีแดง ซึ่งใช้แทนผู้เสียชีวิตแต่ละรายปักลงบนแผนที่ทีละจุด ทีละจุด ในความเงียบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่แผนที่ หมุดแรก ๆ ดูเหมือนจะกระจายตัว แต่เมื่อหมุดถูกปักมากขึ้น รูปแบบที่น่าตกตะลึงก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน ราวกับภาพถ่ายที่ค่อยๆ โฟกัส มันคือแนวเส้นตรงที่แคบ และยาวอย่างน่าประหลาด ที่ลากจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลงมายันทิศตะวันออกเฉียงใต้พาดผ่านเมืองทั้งเมือง มันไม่ใช่รูปแบบของการระบาดจากอาหาร ซึ่งควรจะกระจายตัวเป็นหย่อมๆ แต่มันคือรูปแบบที่เกิดจากการแพร่กระจายทางอากาศ จากแหล่งเดียวกัน ทีมงานทุกคนแทบหยุดหายใจ เมื่อพวกเขาลากเส้นตรงย้อนกลับไปยังต้นทางของแนวเส้นนั้น ปลายปากกาก็ไปหยุดที่จุดจุดเดียว อย่างแม่นยำ ที่ตั้งของ Military Compound หมายเลข 19 แผนที่ใบนั้นได้กลายเป็นพยานปากเอก เป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ มันคือเสียงกรีดร้องของความจริงที่ถูกปกปิดมานาน การค้นพบนี้ถูกตอกย้ำด้วยหลักฐานชิ้นอื่นๆ การวิเคราะห์ทางพันธุกรรมของเชื้อที่เก็บจากเนื้อเยื่อของเหยื่อ พบว่ามันไม่ใช่เชื้อแอนแทรกสายพันธุ์เดียว แต่เปรียบได้กับค็อกเทลที่รวมเชื้อหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเชื้อที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้เป็นอาวุธ และแล้วคำโกหกของสหภาพโซเวียตก็ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง การเปิดโปงความจริงที่ Sverdlovsk ไม่ใช่แค่การไขปริศนาทางประวัติศาสตร์ แต่มันได้ส่งแรงกระเพื่อมที่ทรงพลังมาจนถึงปัจจุบัน ในทางการเมืองมันได้ยุติการปฏิเสธของรัสเซียเกี่ยวกับโครงการอาวุธชีวภาพ และกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธชีวภาพ BWC ให้มีการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นในทางมนุษยธรรม มันได้มอบความยุติธรรมคืนให้กับเหยื่อและครอบครัวทำให้พวกเขาสามารถพูดถึงความสูญเสียได้อย่างเปิดเผย มีการสร้างอนุสรณ์สถานขึ้นในเมืองเยคาเตรินบุกเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไป และเพื่อย้ำเตือนคนรุ่นหลังถึงราคาที่ต้องจ่ายเมื่อรัฐปิดหูปิดตา ปิดปากคุณ ในทางวิทยาศาสตร์ มันได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุดกรณีหนึ่งของโลก มันตอกย้ำถึงความสำคัญที่สุดของความปลอดภัยทางชีวภาพ ในห้องทดลองทั่วโลก เพื่อให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานกับเชื้อโรคอันตรายต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของ Sverdlovsk คือเครื่องเตือนใจถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นได้จากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ท้ายที่สุด เรื่องราวนี้คืออนุสรณ์แด่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต คือเกียรติยศของนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ยอมแพ้ และคือคำเตือนที่ส่งตรงมาจากอดีตถึงพวกเราทุกคนว่าโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร บางครั้งคำโกหกที่ดังที่สุดก็มาจากผู้มีอำนาจ
แต่หากความจริงแม้จะถูกฝังลึกเพียงใด แม้จะถูกทำให้เงียบเสียงไปนานแค่ไหน แต่หากมีผู้ที่มุ่งมั่นจะค้นหา มันจะหาทางกลับมาส่งเสียงได้เสมอ เพราะความจริงไม่มีวันตาย
และก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเรา Quickly Curious เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวสุดแปลก และสาระความรู้ที่น่าสนใจก่อนใคร คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าพลาดนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ